สำหรับการถ่ายภาพกลางคืนนะครับปัญหาหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการใช้แฟลชนะฮะถ่ายภาพเนี่ยแล้วฉากหลังเนี่ยมันมืดนะครับซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ว่าคุณไปเปิดโหมดฟูลออโต้นะครับโหมดออโต้ทั้งหลายแหล่เนี่ยสําหรับการถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยเป็นอันตรายเพราะว่าอะไรครับคือพอเปิดโหมดออโต้ปุ๊บเนี่ยมันจะใช้คอนดิชนเตอร์ที่ค่อนข้างสูงในการถ่ายภาพนะครับแม้จะยิงแฟลชไปแล้วเนี่ย แต่คามเร็ชัตเตอร์มันสูงก็หมายความว่ามันไม่สามารถจะเก็บแสงบรรยากาศที่อยู่ทางด้านหลังของภาพเนี่ยเข้ามาในรูปของคุณได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เทคนิคซึ่งเขาเรียกว่าการถ่ายภาพแบบสโลว์ซิงค์นะครับคือเราต้องวัดแสงที่ฉากหลังนะวัดดูว่าสมมติว่าคุณไม่ใช้แฟลชเลยแล้วคุณจะถ่ายรูปตรงนั้นเนี่ยคุณจะต้องลองวัดแสงที่ฉากหลังดูนะครับความเร็วชัตเตอร์อาจจะต่ําลงไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะคุณเอาค่านั้นเนี่ย ั้งในการถ่ายภาพโดยปรับโหมดไปที่โหมดชัตเตอร์พาริตี้นะครับถ้าเป็นนิคอนก็คือปรับไปที่โหมด f นะครับหรือถ้าเป็นแทนนอนก็ปรับไปที่ทีวีนะครับแล้วเลือกความารูชัตเตอร์ตามที่คุณสมมอนหนึ่งว่าคุณไม่ได้ใช้แฟลชวัดที่ฉากหลังนะเราค่านั้นเป็นตัวตั้งนะครับเสร็จแ,แล้วคุณก็เปิดแฟลชขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับมันจะได้แสงที่ฉากหลังเข้ามาในภาพด้วยแล้วคุณก็ได้แสงจากแฟลชที่ยิงออกไปด้วยนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยเขาเรียกว่า slow s ง n นะครับแต่ว่าข้อควรระวังกับการใช้เทคนิคนี้ก็คือว่าเมื่อเวลาเราใช้คอมพรเ,เตอร์ที่ต่ําเนี่ยเราต้องระวังว่าวัตถุในภาพโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราถ่ายคนนะครับตอนกลางคืนเราใช้เทคนิค slow s ง n เนี่ยเราต้องบอกตัวคนที่เป็นแบบเนี่ยว่าให้เขาอยู่ยืนอยู่นิ่งๆด้วยนะฮะเพราะถ้าเขาขยับเลย่นตัวเนี่ยอาจจะ ภาพมันอาจจะเบลอนะฮะอาจจะไหวกลายเป็นคล้ายๆวิญญาณนะครับจะเห็นไหมครับภาพที่มีคนเบลอๆนะฮะอันนั้นคือคนก็เคลื่อนไหวเราใช้คนาเร็ตที่ต่ำนะครับเพราะนั้นเราต้องเตรียมกับเขาอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเราถ่ายคนซึ่งไม่รู้ตัวนะฮะหรือถ่ายวัตถุซึ่งมีการเคลื่อนไหวอยู่ในภาพเนี่ยก็อาจจะต้องยอมใช้ควาคอเรเชสเตอร์ที่ไม่ต่ําเกินไปนักนะฮะความเรเชสเตอร์ที่แนะนำเนี่ยคือไม่ต่ำกว่าหนึ่งส่วนสิบห้าหรือหนึ่งส่วนสามสิบในการถ่ายภาพตอนกลางคืนนะครับ ทีนี้บางครั้งเนี่ยถ้าถ้าใช้คอนดิชเตอร์หนึส่วนสิหรือหนึสิบห้าแล้วเนี่ยฉากหลังมันอาจจะยังไม่สว่างเกินไปนะหรืออาจจะไม่สว่างอย่างที่ต้องการเนี่ยก็ให้ช่วยโดยการใช้การเล่งไอ o เพิ่มขึ้นมาก็าจะช่วยได้นะครับคือถ้าถ่ายปกติคุณใช้ใช้ i SO 1 0รเนี่ยถ่ายอาจจะปรับมาเป็น ISO 200หรือ ISO 400หรือ ISO 800นะเพื่อที่ช่วยทำให้เห็นฉากหลังได้ดีขึ้นแต่ เวลาคุณเล่น ISO เดี๋ยวข้อเสียก็คือว่ามันจะเพิ่ม noise ขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยอมแลกกันถ้าวัตถุที่คุณถ่ายเนี่ยมันอยู่นิ่งๆนะครับไม่ขยับพยือเนี่ยก็ใช้ ISO ที่ต่ำได้แล้วก็ปรับความรวชรัตเตอร์ที่ช้าในการถ่ายก็ได้นะแต่ถ้าวัตถุที่คุณถ่ายเนี่ยมีการขยับพยือเนี่ยก็อาจจะต้องยอมปรับ ISO เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะให้ความรวชัตเตอร์มันสูงขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ ฉากหลังมันจะไม่มืดถ้าเราใช้วิธีสโลว์ซิง์ตรงนี้ในการถ่ายภาพแฟลตตอนกลางคืน,นครับทีนี้สําหรับบางกรณีเช่นอย่างตอนนี้นะครับเราจะถ่ายภาพวิวตอนกลางคืนเนี่ยแน่นอนว่าคุณเอาแฟลยิงไปเนี่ยไม่ถึงแน่ๆนะครับเพราะภูเขาเนี่ยอยู่ไกลมากนะครับจะเป็นคนคนักกรณีกับเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นสโลว์ซิง์นะครับการถ่ายภาพตอนกลางคืนเนี่ยก็ใช้เทคนิคคล้ายๆเมื่อกี้แต่พี่เดียวเราเราไม่เปิดแฟลเท่านั้นเองนะฮะก็คือเราก็วัดแสงที่ตัว วัตถุที่เราต้องการจะถ่ายจุดที่เราต้องการสนใจจะถ่ายนะครับอย่างกรณีนี้กรณีนี้เนี่ยก็คือเราต้องวัดแสงที่ท้องฟ้านะครับดูว่าท้องฟ้าเนี่ยค่าแสางมันเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราก็มาวัดแสงตรงบริเวณที่เป็นสะพานนะครับที่มีไฟส่องลงไปตรงนั้นนะครับแล้วก็วัดดูว่ามันต่างกันมากแค่ไหนนะฮะในกรณีนี้เนี่ย อาจจะต้องเอาท้องฟ้าเป็นหลักไว้ก่อนนะครับแล้วก็วัดสงยโนท้องฟ้าแล้วใช้ค่านั้นในการถ่ายภาพเลยนะครับคุณก็จะได้ภาพท้องฟ้าที่สว่างขึ้นมาในรูปแต่ข้อระวังก็งคือว่าตอนนี้มันมืดมากนะฮะเราอาจจะต้องใช้ขาตั้งกล้องด้วยนะครับเวลาถ่ายภาพลักษณะนี้คุณจะใช้ขาตั้งกล้องเสมอนะฮะเพราะว่าคอนมเสมิร์ตรมันต่ําถือด้วยมือไม่ได้นะครับมือสั่นแน่ๆนะครับก็เราถ่ายภาพ ตอนกลางคืนเนี่ยใช้ขาตั้งกล้องแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับเพียงเราก็วัดแสงให้ให้ชัว์ๆนะครับแต่ถ้าคุณไม่แน่ใจเนี่ยก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ่ายเผื่อครับอันนี้อันนี้พูดตรงๆเลยว่าบางครั้งถ่ายภาพตอนกลางคืนมันกากเกณฑ์อะไรลำบากบางทีเราวัดแสงคิดว่าดีแล้วเนี่ยบางทีเราต้องถ่ายสว่างกว่าที่เราคิดไว้หน่อยหนึ่งอาจจะสวยกว่าหรือบางครั้งต้องถ่ายมืดกว่าถึงจะสวยกว่าอันนี้มันไม่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นในเร่องการถ่ายภาพตอนกลางคืนเนี่ยหลักเบื้องต้นเลยก็คือถ่ายเผื่อ รหรือบางครั้งนี่เขาเรียกว่าการถ่ายแบบถ่ายคร่อมนั่นเองนะฮะก็คือถ่ายพอดีที่เราต้องการเนี่ยรูปหนึ่งแล้วก็ถ่ายสว่างกว่ารูปหนึ่งถ่ายมืดกว่าอีกรูปหนึ่งไว้เผื่อเลือกนะครับสมัยนี้กล้องดิจิตอลถ่ายเผื่อไว้ดีกว่าครับ